การออกแคมเปญลักษณะชักชวน ชวนเชื่อรวมไปถึงประเด็นอื่นที่เกี่ยวข้องโดยใช้เวลานานกว่า แปด ชั่วโมงทีเดียวนะครับ ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยนะครับผมทางคุณเมย์พรีมายา และพวกรวม ห้า คนนะครับให้การปฏิเสธนะครับระบุว่าไม่ได้มีเจตนาหลอกลวงก่อนยื่นขอประกันตัวในชั้นสอบสวนนะครับ ทางพนักงานสอบสวนจะพิจารณาปล่อยตัวชั่วคราวนะครับโดยให้วางเงินสด หนึ่งแสนบาทนะครับเป็นหลักทรัพย์ประกันนะฮะ อย่างไรก็ตาม ก็ได้มีการปล่อยตัวไปตามเงื่อนไข ให้ประกันตัวโดยวางเงินสดหนึ่งแสนบาทนะครับคุณผู้ชม
ค่ะสืบเนื่องกรณีที่มีการบุกค้นบ้านและบริษัทของนักธุรกิจสาวเม พรีมายา เจ้าของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารภายใต้ชื่อแบรนด์พรีพรีมายา
ในส่วนของ
เมื่อเช้าวานนี้นะคะ แต่ว่าไม่พบเจ้าตัวจนเวลาต่อมาเมื่อวานนี้ตอนเย็นนะคะ
ครู่ที่ผ่านมานะครับทาง น้องนิ่มนะครับ
เม พรีมายาได้เข้ามอบตัวกับพนักงานสอบสวนที่กองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
รวมกับทาง
หลังศาลได้ออกหมายจับกรณีอ้างลงทุนเพียง
ต้องหา สามรายนะครับ
หกพัน
ที่มีการโพสต์ข้อความเชิญชวนเพจที่ออกหมายจับเนี่ยนะครับ
ได้กำไรสิบห้าล้านบาทในเวลาสามเดือน ซึ่งถือเป็นการสร้างความสับสนจนนำ
ได้มีการประสานเข้ามามอบตัวกับตำรวจแล้วนะครับ
ให้ประชาชนหลงเชื่อและร่วมลงทุนในฐานความผิด
สี่รายนะฮะรวมน้องนิ่มด้วย
โดยทุจริตหรือหลอกลวงนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือนหรือปลอม ไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วน หรือข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ โดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชน วันนี้ค่ะ ล่าสุดมีรายงานว่ามีการจับกุมตัวผู้ต้องหาคือนุ่มนิ่มพรีมายา เจ้าของโพสต์ที่ได้ออกมาโพสต์เรื่องต้นทุน หกพัน บาท แต่ว่าได้กำไร สิบห้า ล้านบาท พร้อมถ่ายภาพคู่รถหรู ตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ ได้นำตัวผู้ต้องหามาที่กองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี เพื่อรับทราบข้อกล่าวหาและดำเนินคดีต่อ ทางนี้นะคะ ผู้บังคับบัญชาการการสืบสวนสอบสวนทางอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะคะ เปิดเผยว่าตอนนี้สามารถควบคุมตัวผู้ต้องหาได้แล้ว เก้า คนจาก สิบเอ็ด คน โดยสามารถควบคุมผู้ต้องหาได้แล้ว สี่ คนค่ะ แล้วก็จับกุม นุ่มนิ่มนะคะ พรีมายา แม่ข่ายมือขวาของคุณเมย์พรีมายาได้นะคะตอนนี้คุณ
แล้วก็ผู้ต้องหาที่มีการโพสต์ข้อความนะครับคุณผู้ชม
นุ่มนิ่มนะคะก็ ยังอยู่ในการควบคุมตัวที่
ที่เดินลงจากรถตำรวจนะครับแล้วก็
กองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีค่ะ
ชั้นบนนะครับ นะครับ นะครับน้องนิ่มนะครับผู้ชมใส่เสื้อเชิ้ตสีขาวกางเกงสีดำนะครับ ใส่แมสสีดำแล้วก็รองเท้าแตะสีขาวนะครับคุณผู้ชม ลักษณะท่าทางก็ไม่ได้มี
ค่ะ ซึ่งจาก
ความเคร่งเครียดเท่าไหร่นะครับก็ยัง
นอกจากนุ่มนิ่มพรีมายานะคะก็ยังมีแม่ข่ายอีก
นักข่าวได้นะ
สองคนนะคะ รวมกันเป็น สาม คนที่ถูกจับกุมและถูกนำตัวมาที่กองบัญชาการสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีในวันนี้นะคะ
ก็ ยืนยันว่าที่โพสต์ข้อความไปเนี่ยนะครับผมเป็นความจริงนะฮะตรงนี้ก็ได้พิสูจน์มาแล้วนะครับ ภาพของ น้องนิ่มนะครับ
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศด้านในนะคะ
เป็น บีเบิร์ด เชิญชวนนะครับโดยมีการ ถ่ายรูป กับรถหรูเนี่ยนะครับแล้วก็โพสต์ข้อความนะฮะลงทุนหกพัน ได้เงิน กำไรกว่าสิบห้าล้านบาทในระยะเวลาสามเดือนเนี่ยนะฮะ ภาพของ น้องนิ่มนะฮะ ที่ถูกตำรวจคุมตัวมาพร้อมข้อความที่ กองบัญชาการสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับส่วน นี่ก็เป็น ผู้ต้องหานะครับอีกจำนวน สามรายนะครับที่ ตำรวจสามารถเข้ามอบตัวพร้อมกับน้องนิ่มเช่นเดียวกันนะครับคุณผู้ชม คลิปให้คุณผู้ชมดูด้วยนะครับ สักครู่นะครับเดี๋ยวผมเปิดให้คุณผู้ชมดูนะครับ ที่ น้องนุ่มนิ่ม พร้อมกับผู้ต้องหา
พูดใหม่พี่เพิ่งไลฟ์สด
สองรายนะครับคุณผู้ชมรวมนุ่มนิ่มแล้วเป็น
เอาใหม่
ความว่าผมพร้อมผู้ต้องหาสามรายนะครับรวมเป็นสี่รายนะฮะ
แป๊บนึงนะ ค่ะสืบเนื่องจากกรณีที่มีการบุกค้นบ้านและบริษัทของนักธุรกิจสาวเมพรีมายาเจ้าของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารภายใต้ชื่อแบรนด์พรีมายาเมื่อเช้าวันนี้นะคะแต่ไม่พบเจ้าตัวจนเวลาต่อมาเมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาเมพรีมายาเข้ามอบตัวกับพนักงานสอบสวนที่กองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี หลังศาลออกหมายจับกรณีอ้างลงทุนเพียง หกพัน ได้กำไร สิบห้า ล้านในเวลาสิบ ในเวลา สาม เดือนซึ่งถือเป็นการสร้างความสับสนจนนำไปสู่ทำให้ประชาชนหลงเชื่อและร่วมลงทุนในฐานความผิดโดยทุจริตหรือหลอกลวงนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือนหรือปลอมไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วนหรือข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ โดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชนล่าสุดวันนี้นะคะมีรายงานว่ามีการจับกุมตัวผู้ต้องหาคือนุ่มนิ่มพรีมายาเจ้าของต้นโพสต์ที่ออกมาโพสต์เรื่องต้นทุน หกพัน แต่ได้กำไร สิบห้า ล้านพร้อมภาพถ่าย ภาพถ่ายคู่รถหรูตอนนี้เจ้าหน้าที่ได้นำตัวผู้ต้องหามาที่กองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะคะเพื่อรับทราบข้อกล่าวหาและดำเนินคดีต่อผู้บังคับบัญชาการ นอกจากนี้นะคะผู้บังคับบัญชาการ กองบัญชาการสืบสวนสอบสวนทางอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะคะเปิดเผยว่าตอนนี้สามารถควบคุมตัวผู้ต้องหาไปได้แล้วเก้านะ เก้าคนจาก สิบเอ็ด คนโดยสามารถจับกุมตัวผู้ต้องหาได้ สี่ คนค่ะแล้วก็เข้ามอบตัวอีก สองคนหนึ่งในนี้นะคะก็คือนุ่มนิ่มพรีมายาเจ้าของโพสต์ค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศด้านในนะคะซึ่งนอกจากนุ่มนิ่มพรีมายานั้นนะคะก็ยังมีแม่ข่ายอีกสองคนนะคะที่ได้ถูกควบคุมตัวมาที่
กองบัญชาการ
กองบัญชาการการ กองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีค่ะ
เมื่อวานที่ผ่านมาครับ เข้ามอบตัวนะฮะ